ตอนที่ 20 ข้อเสนอที่นึกออก สวดภาวนาและเลี้ยงดู
มันจำเป็นต้องบันทึกวันละมากกว่า20ครั้งเหรอคะ
ก็ไม่รู้สินะ บางทีคงเพราะไม่รู้เนี่ยแหละถึงต้องจดบันทึกบ่อยๆ แต่มันก็แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยไม่ใช่หรือไง ตั้งแต่ที่เห็นเมื่อตอนเช้าก็ไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงสักนิด แต่จนกว่ามันจะโตเต็มที่ฉันก็อยากเฝ้าดูมันโดยไม่ประมาทและจดบันทึกการเติบโตเอาไว้ด้วย แล้วฉันก็เคยเห็นแต่สมุนไพรวิญญาณบดแห้งด้วย ไม่เคยเห็นตัวสมุนไพรวิญญาณจริงๆเลย มันเป็นของที่หายากสุดๆ ก็เลยอยากดูมันให้ชัดๆน่ะ ถึงจะเคยเห็นในภาพก็เถอะ ของจริงมันให้ความรู้สึกแบบนี้เองสินะ ความรู้สึกที่ศักดิ์สิทธิ์
ฉันว่าความรู้สึกนั้นมันน่าจะมาจากเขตแดนมากกว่า
ไม่น่าจะมองเห็นอยู่แล้วด้วย โอ๊ะ พูดว่านายก็มองไม่เห็นอยู่แล้วไม่ได้นะ
พูดเรื่องที่ละเอียดอ่อนขึ้นมาเองอีกแล้ว
พูดเรื่องที่ละเอียดอ่อนขึ้นมาเองอีกแล้ว
จริงๆแล้วตาคุโนนคุงมันยังไงกันแน่เหรอคะ
เดี๋ยวเล่นถามกันตรงๆเลยเหรอ
เดี๋ยวเล่นถามกันตรงๆเลยเหรอ
อย่างโหด ความบกพร่องทางอารมณ์คือแบบนี้เองสินะ
แต่เราเองก็อยากรู้เหมือนกัน ฮือฮือสนใจฉันขึ้นมาแล้วเหรอ
ก็สนใจนะคะ ถึงก่อนหน้านี้จะไม่เคยสนใจเลยสักนิดก็เถอะ
จะบอกแค่เธอคนเดียวดีไหมนะ ความลับของฉันคนนี้
ไม่ล่ะค่ะ ฉันอยากฟังพร้อมกับทุกคนที่นี่
เป็นแมวน้อยที่เอาแต่ใจจริงๆเลยนะ แต่ในฐานะสุภาพบุรุษจะบอกให้ฟังก็ได้
ถ้าจะใช้คำพูดจีบก็ควรหันมาคุยดี ๆ นะ มองเห็นภาพสีด้วยพลังเวทเหรอ
ถ้าอยู่ไกลจะมองไม่เห็น แต่ถ้าอยู่ใกล้ก็จะเห็น ยิ่งใกล้จนมือสัมผัสได้ก็จะยิ่งเห็นชัด เพราะเป็นการรับรู้สีก็เลยมองเห็นภาพและตัวอักษรได้ด้วย
ไม่เข้าใจตรรกะเท่าไหร่
แต่คงช่วยให้สามารถทำข้อสอบข้อเขียนได้ไม่ผิดแน่ อาจารย์ก็บอกว่าที่เป็นแบบนี้เพราะฉันมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่อยากจะมองเห็น หัวใจสำคัญก็คือการเปลี่ยนคุณสมบัติของพลังเวทนั่นเอง
เปลี่ยนคุณสมบัติที่ยิ่งเราใช้เวทมนตร์มากเท่าไหร่ คุณสมบัติก็จะเปลี่ยนไปตามอิมเมจและความตั้งใจของผู้ใช้มากขึ้นเท่านั้นสินะ
ใช่ เหมือนกับที่ยิ่งใช้เวทมนตร์มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งคุ้นเคยมากขึ้นเท่านั้นนั่นแหละ สำหรับคนที่มองเห็นอยู่แล้วอย่างพวกนายคงไม่จำเป็นใช่ไหมล่ะ ที่จนถึงตอนนี้ไม่เคยมีใครเปลี่ยนคุณสมบัติได้เหมือนกับฉันคงเป็นเพราะแบบนั้น
คุนอนตาบอดเพราะรอยแผลเป็นแห่งผู้กล้าสินะคะ
อะ ฉันยังไม่ได้บอกเหรอ ใช่แล้วล่ะ เหมือนกับอารมณ์ของเรเยสนั่นแหละ
โอ้ เคยบอกเหรอ
ไม่เคยบอกเลย น่าจะไม่เหมือนกันหรอกค่ะ ฉันคิดว่าคุณน่าจะลำบากกว่าฉันมาก ตัวฉันเองไม่เคยนึกสงสัยในอารมณ์ต่างๆที่รู้สึกเลย มีแค่คนรอบข้างที่พยายามเอาใจใส่ คุณมาจากราชอาณาจักรฮิวเกียสินะคะ ที่นั่นเรียกมันว่ารอยแผลเป็นแห่งผู้กล้าเหมือนกันเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะ อ๊ะจริงสิ เห็นว่าชื่อและการปฏิบัติจะแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศนี่นา รอยแผลเป็นแห่งผู้กล้า บางครั้งจะถูกเรียกว่าคำสาปของจอมมาร ขึ้นอยู่กับประเทศและว่ากันว่ามันเป็นที่รังเกียจด้วย ดูเหมือนเรื่องนี้จะค่อนข้างรุนแรงที่อาณาจักรใหม่ เราไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเท่าไหร่ แต่เราโชคดีมากๆ ที่ได้เกิดในตระกูลนี้ในประเทศนี้ ว่าแต่ทำไมลีย่ากับแฮงค์ถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ จะมาขัดขวางรักสามเศร้าระหว่างฉัน คุณเรเยสและอาจารย์เซฟี่หรือไง อะ รวมฉันด้วยเหรอ
เพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีก็เลยมาปรึกษาเรเยสกับอาจารย์เซฟี่น่ะ
ผมเองก็เหมือนกับคุณแฮงค์ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี สองคนนี้ช่วยให้คำปรึกษาเรื่องการเงินกับฉัน คราวนี้ฉันจะเป็นฝ่ายให้คำปรึกษาพวกเขาบ้าง
ถ้าพวกนายเป็นผู้หญิง ฉันคงช่วยอย่างสุดความสามารถไปแล้ว น่าเสียดายนะ
ก็นะ
ก็นะคิดไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้
คิดไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้
แต่เราเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันจะช่วยสักหน่อยก็ได้
จะเอายังไงกันแน่
จะเอายังไงกันแน่
การทดลองของจอมเวทจะแบ่งได้เป็นสามหัวข้อกว้างๆ 1. ใช้เวทมนตร์เป็นพลังงานให้กับบางอย่าง 2. ดัดแปลงตัวเวทมนตร์เอง และ 3. พิสูจน์บางอย่างโดยใช้เวทมนตร์ ก็นะ ดูเหมือนจะมีอันที่ซับซ้อนกว่านี้อยู่ด้วย แต่ถ้าจะให้แบ่งตามสามอย่างนี้ ที่คุณเรเยสกำลังทำอยู่ก็คืออย่างที่สาม แฮงค์เป็นธาตุไฟ ส่วนลีย่าเป็นธาตุลมสินะ มีอะไรที่อยากทดลองบ้างหรือเปล่า
นึกอะไรไม่ออกเลย ส่วนใหญ่ที่นึกออกก็เอาไปทดลองตอนเป็นผู้ช่วยหมดแล้ว
ผมไม่ได้ตั้งใจจะเข้าเรียนชั้นเรียนพิเศษตั้งแต่แรก มาบอกเรื่องหน่วยกิตกับการทดลองให้ฟังอย่างกะทันหันมันก็เลยสับสน
งั้นก็มาช่วยฉันทดลองไอเดียสิ ระหว่างนั้นถ้านึกอะไรได้ค่อยไปทำการทดลองของตัวเอง ฉันมีค่าตอบแทนให้ แบบนี้น่าจะดีกว่าทิ้งเวลาไปเปล่าๆ
แล้วนายจะให้เราทำอะไรล่ะ
ฉันอยากให้แฮงค์ทำเบคอนให้ฉันกิน
เบคอน ไม่คิดไม่ฝันว่าต้องมาย่างเนื้อ
ส่วนลีย่าฉันอยากให้บินให้ดูหน่อย บิน ใช่ มีเวทมนตร์ที่ทำให้ลอยอยู่ก็จริง แต่เวทที่ทำให้บินบนฟ้าได้ยังไม่มีการเปิดเผยใช่ไหมล่ะ ฉันเคยล้มเหลวมาก่อน เรื่องนี้มันรบกวนจิตใจมาตลอด ก็เลยอยากจะแก้ไขมันน่ะ ส่วนคุณเรเยสวันนี้ก็มากินมื้อเที่ยงกับฉันนะ
ถ้าไปด้วยกันหมดฉันก็ไม่มีปัญหาค่ะ
คุ้นเคยกับการรับมือหมอนี่แล้วสินะ
โอ้สำเร็จรับปากแล้วนะอาจารย์เซฟี่ก็มากินมื้อเที่ยงด้วยกันสิครับ จ้าจ้า วันก่อนฉันเจอร้านอร่อยๆในโรงเรียนด้วยล่ะ
อ๋อร้านที่อร่อยอร่อยนั่นสินะ
เราคงไม่จำเป็นต้องตามช่วยพวกเขาแล้วมั้ง นักเรียนชั้นพิเศษของปีนี้ ต่างก็ยอดเยี่ยมกันทั้งนั้น โดยเฉพาะคุณนกรียองที่เราเคยเป็นห่วงมากที่สุด เขาจะต้องเป็นผู้นำของนักเรียนชั้นพิเศษในปีนี้แน่ อีกอย่างก็เข้าเรียนมาได้1 เดือนแล้ว อีกไม่นานก็ถึงเวลาที่กลุ่มต่างๆจะเริ่มเคลื่อนไหวแล้วสินะ
อ๊ะ ทำไมคนจากกลุ่มอื่นถึงมาอยู่ที่นี่ ไม่สิ มีเป้าหมายเหมือนกันสินะ
ปกติคงพูดแซะกันสักคำสองคำไปแล้ว
ตายจริง คุณฝีมือมาทำอะไรในที่แบบนี้เหรอคะ
คุณร่วมงานนั่นแหละมาทำอะไรว่างนักหรือไง
คนเหตุผลถ้าง่วงก็ควรไปนอนที่บ้านนะคะ
ถึงจะอยากพูดแบบนั้นแต่ว่า
ที่นี่เป็นพื้นที่สำหรับการพักผ่อน
เมื่อได้ลองสัมผัสดูสักครั้งร่างกายและจิตใจก็จะรับรู้ได้ในทันที ว่าทำไมธุรกิจนี้ถึงเป็นที่นิยม และที่นี่เป็นสถานที่ที่มีค่าและหายากขนาดไหน
วันนี้เรามาเพื่อหาข้อมูลและพูดคุยกับเขา
แต่ดูเหมือนกลุ่มอื่นก็จะคิดเหมือนกันสินะ
การแย่งตัวคุนอนกรียองจะต้องดุเดือดแน่